ฟังเหตุผลจากบอสบิ๊กเด้อว่าทำไมนักร้องสองคนในค่ายเพลงโตเกียวมิวสิคที่จะได้ร้องเพลงน้อยลงพี่น้องสองคนนั้นก็คือไผติ ก็คือว่าน้องอาร์ตกับน้องชอปเปอร์ค่ะพี่น้อง เพราะว่าอีหยังบอสบิ๊กกับโกกีนี่เพิ่นว่านะคะ อาร์ตกับชอปเปอร์นี่ เป็นแดนเซอร์นะคะ อ่า จะทั้งร้องเพลงแล้วทั้งเต้นนี่ มันสิเมื่อยจนเกินไปเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่า ถ้าสมมุติเต้นแล้วก็จะเตรียมมาร้องเพลง ร้องเพลงเสร็จแล้วก็จะไปเตรียมไปเต้นจั่งซี้พี่น้อง น้องอาจจะเฮ็ดแบบว่า เออ ได้บ่เต็มที่ปานใดจั่งซี้นะ เพราะว่าอิหยัง เพราะว่าตอนนี้นักร้องในค่ายก็หลายขึ้นพี่น้อง นักร้องสิบสองคนค่ะ รวมทั้งอาร์ตกับชอปเปอร์ก็สิเป็นสิบสี่เนาะจ้ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งตอนนี้นักร้องนี่ เวลาไปขึ้นร้องเพลงอยู่ไสนี่ สิบ่ได้ไปพร้อมกันทั้งเบิดเด้อค่ะ แม่น สิเป็นตารางตารางว่าเออ อ่า คนนี้ได้ไปห้าวันแล้วก็หยุด คนนี้ได้ไปห้าวันแล้วก็หยุดอิหยังซี้นะ เพิ่นจะจัดตารางแล้วก็จัด เอ่อ สลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งแดนเซอร์น่ะ จะต้องได้ไป ก็ต้องได้ไปทุกงานเพราะว่าแดนเซอร์มันสำคัญพี่น้องนะ อาร์ตกับชอปเปอร์นี่ก็ เอ่อ เต้นเก่งนะคะ ก่อนหน้านี้น้องก็เป็นแดนเซอร์มาก่อนเนาะจ้ะ คือว่าแดนเซอร์นี่ได้ไปทุกงานอยู่แล้ว แต่ว่านักร้องนี่ต้องได้แยกกันไป เพราะว่าแต่ละงานแต่ละงานนี่ไปกับกับประมาณหกคนนะจ๊ะพี่น้อง กับประมาณนี้เนาะ เพราะว่าคือถ้าไปขึ้นร้องเพลงนี่ นักร้องก็ต้องการมีแดนเซอร์เด้ แดนเซอร์ไปเต้นไปหยังซี้นะ แล้วก็มี เอฟ ซี ก็มาคอมเมนต์นะคะในไลฟ์สดคือกันว่า เวลาแดนเซอร์ไปออกงาน เอ้ย เวลานักร้องไปออกงานเดี่ยวจั่งซี้นะ เป็นหยังคือบ่มีแดนเซอร์ คือบ่มีแดนเซอร์แหน่ บางเทื่อพี่น้อง คือแดนเซอร์มันมีอยู่ส่ำนี้มันมีอยู่หกคนแม่นบ่ สมมุติว่า เพิ่นมีงานพร้อมกันสองงานจั่งซี้ ค่ายโตเกียว เอ่อ โตเกียวมิวสิค กับ นักร้องเดี่ยวแยกกันไปจั่งซี้พี่น้อง เพราะฉะนั้นนักร้องเดี่ยวที่แยกกันไปอาจจะบ่มีแดนเซอร์ไปพร้อม เพราะว่าอิหยัง เพราะว่างานเพิ่นนี่ตรงกัน บัดนี้มื้อนั้นเพิ่นก็เลยโพสต์รับสมัครหั้นเด้พี่น้อง โพสต์รับสมัครแดนเซอร์ชายหญิงเพิ่มเติมหั้นเด้ เออ เพราะว่าอิหยัง เพราะว่าตอนนี้ค่ายโตเกียวมิวสิคกำลังขยาย ขยายใหญ่ขึ้น ค่ายใหญ่ขึ้น อะไรก็ใหญ่ใหญ่ขึ้น วงดนตรี อาจารย์นักดนตรีเพิ่นก็มีแล้วนะคะ เออ แต่เหลือแต่ อ่า หางเครื่องพี่น้อง หางเครื่องผู้หญิงนะคะ เวลาเล่นคอนเสิร์ตโตเกียว เอ่อ เวทีวงใหญ่นะคะ ตอนนี้เพิ่นก็ยังได้จ้างหางเครื่องอันทางนอกอยู่ซี้นะ ก็ยังบ่ได้มีหางเครื่องแบบว่า ประจำวงแบบ แบบว่าเป็นส่วนตัวของเพิ่นเองจั่งซี้นะเนาะจ้ะ แต่ว่าในอนาคตก็บ่แน่ รอฟังเบิ่งเด้อจ้ะ เพราะว่าบอสบิ๊กนี่เพิ่นก็มีหัวคิดก้าวไกล พัฒนาได้ไวเนาะค่ะ โอเค ถ้ามีข่าวอะไรเดี๋ยวเอามาเล่าให้ฟังอีกนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณ เอฟ ซี มากๆเลยที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอที่เพจ MADAM เจี๊ยบนะคะ สวัสดีค่ะ